สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch five กับรายการ Catch five ไอ ที มาพบกับผมก๊อฟ Catch five ที่จะมาแนะนำเทคนิคด้าน ไอ ที สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นครับ วันนี้ก็เป็นหนึ่งเทคนิคกับการใช้งาน Windows สิบ และ Windows สิบเอ็ด ครับ ในการปรับระดับเสียงแอปใน Windows สิบ และ Windows สิบเอ็ด ได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชันชื่อว่า EarTrumpet นะครับก็คือเราสามารถปรับระดับค่าเสียงอย่างเช่น Microsoft Edge Google Chrome นะครับแอปที่เราดูหนังฟังเพลงนะครับสามารถปรับระดับเสียงได้นะครับ เพียงแค่เราไปตั้งค่าโดยแอปพลิเคชันนี้นะครับทำให้สะดวกมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าปรับยังไงแล้วใช้งานยังไงนะครับที่พี่ก๊อฟบอกว่าง่ายนะครับ แต่ก่อนจะไปชมครับฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจเลยด้วย เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการปรับระดับเสียงแอปใน Windows สิบ และ Windows สิบเอ็ด กันครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคนะครับวิธีการปรับระดับเสียงแยกแอปใน Windows สิบ และ Windows สิบเอ็ด นะครับให้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับผ่านแอปนี้ครับชื่อว่า EarTrumpet ครับ EarTrumpet ก็คือพี่ก๊อฟทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกดเข้ามาเจอหน้านี้นะครับก็ให้เรากดไปที่ดูใน Store นะครับแล้วก็กด Open Microsoft Store นะครับแล้วก็เข้ามาติดตั้งได้เลยครับติดตั้งตัวนี้นะครับหรือจะพิมพ์ค้นหานะครับชื่อว่า EarTrumpet นะครับก็คือกดเข้ามาแล้วก็ไปค้นหาในตัว Microsoft Store ก็ได้นะครับเพื่อทำการติดตั้งนะครับต้องบอกว่าแอปนี้เรตติ้งยังไง ห้า เลยนะ ห้าจุดศูนย์ ก็คือคะแนนเต็ม ห้า ได้ ห้า เลยนะครับถือว่าดีมากๆ ประโยชน์ของมันคืออะไรนะครับก็คือสมมุติว่าเราเปิดแอปพลิเคชันอยู่ตอนนี้พี่ก็เปิด Microsoft อ่า Edge นะครับเปิดตัว Sony Vegas เปิดอ่า Microsoft ไอตัว Google Chrome นะครับเปิดแอปต่างๆนะครับทุกทีเวลาพี่ก๊อฟจะปรับเสียงเนี่ยพี่ก๊อฟต้องมานั่งคลิกขวาเลือกตัว Open Volume Mix นะครับเพื่อจะเปิดแบบนี้อ่าเข้ามาหน้านี้แล้วก็กดปรับระดับเสียงเห็นไหมอย่างนี้ใช่ไหมครับทำให้เราต้องมานั่งปรับระดับเสียงแบบนี้มันเสียเวลาใช่ไหมอันนี้ง่ายกว่านะครับยังง่ายกว่ายังไงเพื่อกดเสร็จแล้วให้กด Open ครับนี่ครับเขาก็จะสอนวิธีติดตั้งนะนะครับง่ายๆก็คือกด Open ปุ๊บจะมี shortcut ไอคอนตัวนี้ขึ้นมานะครับก็คือรูปลำโพงเห็นไหมนะครับให้ลากลงมาเลยนี่ก็คือเหมือนลำโพงสองอันเลยเห็นไหมนะครับแต่อันนี้นะครับเป็นตัว EarTrumpet นะครับจากนั้นนะครับเวลาเราจะปรับระดับเสียงก็คือเอาเมาส์แตะเห็นไหมคราวนี้จะมีแอปพลิเคชันนะครับที่ใช้งานอยู่เนี่ยเราสามารถปรับแยกได้เลยนะครับสมมติว่าพี่ก๊อฟเปิด Google Chrome แล้วกดอ่าเพลง Youtube เหมือนกันอ่ะกด Youtube เหมือนกันคราวนี้ก็จะมีระบบเสียงเห็นไหมเราก็เลือกเลยว่าเอ้ยระดับเสียงตัวนี้เท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับเนี่ยทำให้เราเลือกปรับระดับเสียงได้เลยนะอะไรที่ใช้งานด้านเสียงอยู่นะครับเราสามารถมาปรับระดับเสียงอยู่ตรงนี้นะครับได้เลยอย่างนี้เลยนะครับง่ายมากๆเลยนะครับใครที่ใช้งานคอมพิวเตอร์แล้วมีการฟังเพลงดูหนังบ่อยๆแล้วก็ต้องการปรับเรื่องของ volume เสียงนะครับให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับก็ลองนำแอปนี้ไปติดตั้งนะครับใช้งานง่ายสะดวกด้วยนะครับ EarTrumpet นะครับใช้งานได้ทั้ง Windows สิบ และ Windows สิบเอ็ด นะครับอยู่ใน Microsoft Store ด้วยนะครับใช้งานได้ฟรีแล้วก็ใช้งานได้ง่ายสำหรับการปรับระดับเสียงแยกแอปนะครับได้ง่ายบน Windows สิบ และ Windows สิบเอ็ด ครับและนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วด้วยนะครับอยากให้กำลังใจเราครับอยากสนับสนุนเราสามารถกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไปและที่สำคัญครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch five ครับ